ป้าถักมาจนถึงมุมแล้วนะคะ ตรงนี้1 2 3แล้วก็ลงไปอีก1แล้วก็ลงอีกทีนึงก็จะครบ5หลักพอดีนะคะ พอได้ครบ5หลักแล้วนะคะ ก็แทงตรงนี้นะ อันนี้คือโซ่1 2 3ที่เราตอนขึ้นต้นใช่ไหมคะ เราแทงตรงนี้นะ โซ่ที่4หรือหัวของหลักเนี้ย นับมาก็ได้1 2 3 4เนี่ย แทงตรงเนี้ย ตรงหัวของหลักที่2เนี่ยนะคะ แทงลงไป แล้วก็ดึงลอดขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3โซ่3เสร็จแล้วก็ลงหลักเดิมนี่แหละ นี่นะคะ ลงหลักติดกันเลยเนี่ย หลักแรกเลยที่เราดึงรอหอนั่นแหละ พอโซ่3เสร็จก็ลงหลักแรกแล้วก็ถักไปเลย คราวนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มนะคะ เราก็แค่ถัก F เนี่ยวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ความยาว พอตอนจบก็จบเหมือนเดิมนะคะ ตอนจบเราก็จะมาจบที่เนี่ยโซ่1 2 3 เราแทงหลักนี้นะคะ หลักที่4เนี่ยแทงตรงหลักนี้เลย แล้วดึงเดี๋ยวมันจะมาชิดกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ถักไปจนได้ความยาวของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ จะทำใบเล็กใบใหญ่ได้หมดเลยนะ ลงผิดนี่ ลายกระเป๋าก็มีแค่นี้เลยค่ะ เนี่ยง่ายๆพอเราถักไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันก็จะตรงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ป้าก็เลยทำแบบเล็กๆมาให้ดูไง เพราะว่าจะทำเป็นตัวแบบเล็กๆ เป็นคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่พอได้เป็นตัวกระเป๋าแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่นะคะ เอาตามความยาว รอบแล้วเหลืออยู่แค่นี้นะคะ รอบแล้วเหลืออยู่แค่นี้ ฝั่งนี้ก็รอบแล้วเหลืออยู่แค่นี้ ป้าใช้คนละสีให้ดูชัดเจนนะคะ ก็คือพอเราได้ตัวโซ่มาแล้วใช่ไหม เราก็ลอดตรงนี้นะคะ ลอด2ห่วงเนี่ย ลอด2ห่วงแบบนี้ ลอด2ทับ2ลอด2ทับ2แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เส้นสีขาวเนี่ยจะลอดตรงนี้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มัดปลายไว้ ส่วนเส้นสีครีมเนี่ยก็ลอดทางนี้ แล้วก็กลับมาตรงนี้แล้วก็มัดปลายไว้เนี่ยนะคะ พอจะใช้ก็ดึงอย่างนี้ ก็จะได้เป็นกระเป๋าง่ายๆแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนตัวคิตตี้เหมือนป้าเคยลงไว้ให้แล้วนะ